ให้แสงสว่างดี ฮะ อยากสว่างแล้วไปไหนก็ติดสปอตไลท์ไว้เลยวะ <laughs> เอาแบตเตอรี่ใส่กระเป๋าหลังไว้ ข้างหน้าก็สปอตไลท์ สว่างเลยทีนี้เอง
ที่หลวงพ่อที่หลวงพี่สอน ให้ฝึก กสิณแสงสว่างไปอะครับ ถ้าจะฝึกเพื่อให้ได้มรรคได้ผลต้องทำยังไงบ้าง
อมไฟ สว่างเลย <laughs> กำลังใจ ไม่มีอะไรเกินกำลังใจ มันจะยากหรือจะไม่ยากมันไม่ได้เกี่ยวกับข้อปฏิบัติเลยมันอยู่ที่กำลังใจ ใช่ไหมล่ะถ้ากำลังใจมันจะเอาซะอย่าง ไม่มีเรื่องยาก แล้วก็ไม่มีอะไรที่เราทำไม่สำเร็จ แต่จะยากที่สุดก็เรื่องของกำลังใจอย่างเดียว นี่จะทำยังไงให้กำลังใจเราทำได้เราตั้งใจทำ มันก็เป็นเหตุผลเฉพาะตัวซะด้วย เหตุผลของคนอื่นก็ไม่ช่วยให้เราเกิดกำลังใจเลยล่ะถึงเขาจะพรรณนา ขนาดไหนก็ตามมันก็ไม่ทำให้เราเกิดกำลังใจได้หรอกมันต้องเกิดจากเรา ถูกไหมล่ะ แต่เราเห็นมันเป็นสิ่งที่หนีทุกข์ได้มันจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้มันจะไม่กลับมาทุกข์อีกเพราะถ้าเรามีทิฏฐิญาณแจ่มใสเราก็จะฉลาด เวลาฉลาดขึ้นมาเราก็จะเข้าใจว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำใช่ไหมล่ะเราก็จะหยั่งใจเราได้ทำให้เราบรรเทาความทุกข์ไปต้องเยอะ อย่างเช่นเธอสามารถรู้เรื่องเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เธอก็จะมั่นใจว่าเราไม่กลัว เรามีวิธีแก้ไขแล้วก็มีทางแก้ไขได้ใช่ไหมก็อาศัยอำนาจทิพจักขุญาณ เพราะอีกประการหนึ่งที่สำคัญคือทิพจักขุญาณทำให้เราได้ถึงซึ่งครูบาอาจารย์ที่ไม่เป็นตัวตนเนี่ย คือมีพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็พบได้ใครก็ว่าพบไม่ได้แต่เราพบได้ แต่แกว่าโกหกแกก็ลองทำทิพจักขุญาณให้เกิดก่อนแล้วกันแต่แกยังทำไม่ได้แกจะว่าข้าโกหกไม่ได้ แล้วก็อย่างนั้นคือมันต้องมีกำลังใจ เรื่องอื่นเรื่องเล็ก หนทางการเข้าถึง มันมีอยู่แล้ว ข้อปฏิบัติ ไม่ได้เป็นของที่เราไม่มี แต่ถ้าเราไม่มีกำลังใจยาก ให้กันไม่ได้ด้วย เหมือนคนก็เคยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อถามว่าโยมมาจากไหนก็ตอบมาโยมมาเอาอะไรล่ะ มาชมบารมีหลวงพ่อขอบารมีหลวงพ่อหน่อย ของฉันแพงนะ บารมีท่านนะเอาแพง ให้ได้ให้แล้วโยมว่างั้นมันให้กันไม่ได้ กำลัง บารมีใช่ไหม บารมีแปลว่ากำลังใจ มันยากที่จะเต็ม ทำอะไรมันต้องเต็มถ้ามันไม่เต็มมันก็จะไม่ทำสำเร็จ บารมีท่านจะบอกแปลว่ากำลังใจเต็ม มันไม่ได้แปลว่าเต็มอย่างเดียว จริง ที่พระเจ้าตรัสกับหลวงพ่ออันนี้จริง เมื่อเราลองทำอะไรทางโลกก็ได้ถ้ากำลังใจมันไม่บ้าไม่ฮึกเหิมไม่เอาชนะไม่คิดจะให้มันสำเร็จเดี๋ยวเราก็เลิกลา ทำไปทำมานี่เราก็ขี้เกียจคิดเรื่องคิดมันก็ไม่อยากจะคิดแก้หรือคิดจะทำให้เป็นได้ใช่ไหมมันก็หยุดเลิกไปเฉยๆ แต่ถ้าเรามีกำลังใจมันเต็มขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันไม่สนใจแล้วล่ะ จะกินจะนอนก็ไม่สนเรื่องเวลากินเวลานอนก็ตัดไป เหนื่อยก็ตัด ไม่คิดถึงร้อนหนาวก็ไม่คิดถึง จะเป็นยังไงก็ไม่สนสนอย่างเดียวว่าฉันต้องทำให้เสร็จ นี่มันคือการเต็มหัวใจเราแล้วอ่ะมันไม่มีเรื่องอื่นคำว่าเต็มคือไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกดึงให้เรานั้นเป๋ ที่จะไม่คิดทำไม่มี ขนาด ร่างกายมันจะไม่ไหวมันยังไม่สนใจร่างกายเลยเนี่ยใครมันจะเป็นยังไงมันยังไม่สนจะด่าจะเดินก็ไม่สนด้วย เนี่ยเขาเรียกว่าเต็ม มันเต็มแบบนี้กำลังใจมันเต็มอย่างถึงจะทำได้ แต่กำลังใจมันไม่เต็มก็หมายความว่ามันยังมีเรื่องภาวะพะวง พอมีอันนั้นนิดนั่นไหนไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาจะเกิด เลยไม่ได้ทำ
มันเป็นอารมณ์เดียวนะครับ
มันต้องอารมณ์แน่แน่นอนแน่นอนคือมันเอาแน่ เอาแน่ เองเอาแน่ไหมล่ะ เอาแน่มันเขาเรียกว่า คนเอาแน่มันจะไม่ปล่อยเวลาเลย จิตจับตลอด ไม่จับเรื่องอื่นจับแสงสว่างตลอด เห็นแสงสว่างในใจตลอดลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นทำอะไรก็เห็นแต่แสงสว่างตลอดเลย ไม่เห็นคนสวยเลยนะ ทำได้ไหมล่ะ มองไปเห็นเพศตรงข้ามไม่เห็นเลยไม่คิดว่าสวยไม่ต้องคิดว่าเป็นรูปร่างหน้าตาเห็นแต่แสงสว่างอย่างเดียว มองตรงไหนก็สว่างมองตรงไหนก็สว่างเห็นอะไรก็สว่างหมด อย่างนี้ก็เรียกว่าเราเอาจริง ทำอย่างนี้มันถึงจะเอาได้ จิตมันถึงจะเริ่มทรงตัวได้แต่เราทำเฉพาะเวลานิดๆหน่อยๆถึงเวลาเราก็ไปนั่ง เจริญสมาธิแล้วก็จับแสงสว่างวันหนึ่งเองจะได้สักกี่สว่างละ พอมาเจอสติปุ๊บสว่างแล้วแก้วตา หน้าเธอจะเริ่มช้ำช้อยสว่างดีจัง มันก็ไปอีกอารมณ์แล้ว คนทำจริงๆเขาทำงั้น เขาจึงต้องหาที่ วิเวก เพราะถ้ามันอยู่ในที่ที่มันไม่วิเวกเนี่ย ใจมันจะเป๋ อย่างเราอยู่บ้านเราอยู่ในที่ที่เราคุ้นเคยมันมีคนคอยเขาเรียกว่าคอยวุ่นวายกับชีวิตของเราอยู่ แต่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นตัวสร้างความวุ่นวายนะแต่มันหนีเรื่องไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ต้องชักชวนให้เราทำไอ้นั่นชักชวนให้เราช่วยอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องไปตามเรื่องเขาเรื่องของเราก็ไม่ได้ทำคนที่เขาทำกันจริงจังเขาต้องไปหาที่วิเวกทำใหม่ๆนะ ป่าช้าอย่างนั้น เห็นจะไปนอนเล่นนั่งเล่นอยู่ในป่าช้าสัก7 วัน เอาดุๆหน่อยนะ แม้งั้นก็บ้านผีสิง <laughs> นั่งหัวเราะ บ้านไหนผีดุๆเขาเรียกว่าดุไปเลยบ้านนั้น ไม่แต่เสียตังค์เขาก็ไม่เก็บค่าเช่าด้วย ถึงเวลาแบกกดแบกมุ้งไปกางมุ้งนอนนั่งเจริญเพ่งแสงสว่างสว่างสว่างเดี๋ยวก้อยหัวลงมาสว่างโว้ยเฮ้ยเราก็คุยว่าสว่างว่าอีกคนปีนคานเอ้ยสว่างนี่เราก็ต้องสว่างแล้วล่ะ เธอจะสนใจเขาไหมล่ะ เธอจะกลัวไหม เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็สว่างตลอดเลยลำป้อสว่าง แล้วก็ไปสว่างอีกที่หนึ่ง ที่โรงพยาบาลสว่าง <laughs> ก็ไม่คงไม่กินอะไรนี่ถึงเวลานอนไม่นอนถึงเวลากินไม่กินก็ไปอย่างนั้นนะสิ มันต้องถึงเวลานอนเราต้องนอนพัก ถึงเวลากินข้าวก็กินอาหารปกติแต่ว่าคือไอ้ตา ที่มันเคยเห็นและจิตมันไม่หยุดนิ่งเนี่ยมันก็ไม่มีให้เราได้เห็นเนี่ยเพราะเราไปหลบอยู่ที่หนึ่งที่เรา มันเป็นที่สว่างเงียบก็เรียกว่าเป็นที่วิเวกดีจิตมันจะวิเวกกายมันก็วิเวกใช่ไหมล่ะ เราก็ไปอยู่ที่นั่น5 วัน 7 วันเราก็ไปฝึกกัน อย่างเงี้ยถึงจะเริ่มเอาเป็นผลได้ ถ้าเราอยู่อย่าง ปกติในบ้านเราอย่างเนี้ยแล้วมีเรื่องต้องทำมีกิจต้องช่วยยากอยู่นะ ถ้าไม่แข็งจริงๆนะยากคนทำได้คือคนที่เขาต้องคุ้นเคยกับการรักษาอารมณ์สมาธิมาก่อนแล้ว แล้วเวลามาอยู่ในบ้านในเรือนปกติเขายังรักษาอารมณ์สมาธิได้ อันนี้คือคนก็ทำมาได้ดีแล้ว แต่ถ้าใหม่ๆเรายังไม่ทรงตัวอยู่แบบนี้ก็เราก็จิตฟุ้งกระจาย มันหนียากเอาเดี๋ยวทีวีเปิด จะทำไง ไอ้หนูนั่งดูทีวีกับแม่วะ แต่จะดูไปภาวนาไปจับแสงสว่างไป แหมเสียงก็ดัง เรื่องนี้กูสนุกซะด้วย เดี๋ยวเก็บก่อนสว่างก่อนเอาไว้ก่อนดูก่อนว่า วันนี้ก็เป๋ได้ที่เขาปฏิบัติกันได้จริงๆคือเขาต้องไปหาที่วิเวกกันที่เขาทำไมเขาต้องธุดงค์บ้าง หาที่หลบให้จิตใจเราได้สงบบ้างมีห้องส่วนตัวมีห้องพระเป็นที่สงบไม่มีใครมารบกวนอย่างนั้นเนี่ย ตามบ้านเรือนอย่างนี้เขาเวลาเขาสร้างเขาจะมีห้องพระใช่ไหมล่ะ เราก็อยู่ในห้องพระของเรา1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ล็อกกลอนเลยลง ปิดไม่ให้ใครมายุ่งแปะป้ายข้างนอกว่าเวลานี้ห้ามยุ่ง ถ้ายุ่งเมื่อไหร่มีเรื่อง จะไปเก็บสตางค์ค่ายุ่ง <laughs> ยุ่งที 1,000 ยุ่ง2 ครั้ง 5,000 ยุ่งเอามาเคาะเรียกนะเคาะเรียกมาไหร่นับเป็นเงินเลยว่างั้น ทำได้ไหมล่ะ มันก็ต้องแบ่งเวลาหาที่วิเวกที่เราสงบสงบเพื่อ เรื่องราวที่เราเคย จิตมันไป คิดมันไปรับรู้แล้วมันหยุดใจนิ่งๆไม่ได้เราก็ต้องห่างจากที่นั่นไปซะก่อน หาที่มันเป็นที่มุงที่บังนะหรือว่าที่ที่มันวิเวกในที่ที่เป็นธรรมชาติก็ได้มีต้นไม้มีที่ที่หนึ่งแล้วก็ไปเดินจงกรมเดินไปเดินมา สวนหลังสวนบ้านเราถ้ามันมีนะไม่มีก็เดินบนดาดฟ้า อย่างเงี้ย ข้ามคืนก็ไปเดินบนดาดฟ้าหาผ้าขาวคลุมหัวเดิน น้ำค้างจะตกคลุมหัวเดิน แล้วก็ไปใช้อันนะกันมืดแล้วก็ส่งคางเราเงี้ยเดินบริกรรมพุทโธพุทโธสว่างเว้ยเนี่ยสว่างแสงสว่างพ้นคางแล้วผ้าขาวคลุมหัวนะปะแป้งให้งามเลยนะ แล้วเดินขึ้นไป ที่มันดาดฟ้า ตอนสักเที่ยงคืนกว่าแล้วก็เดิน คือมันจำเป็น ถ้าจิตเรามันอยู่ในที่ที่มันเคยซะแล้วเนี่ยมันจะปรับใจเราเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะยอมรับยาก มันจะต้าน อย่างหนึ่งแล้วมันก็หันหลังกลับเร็วด้วย แล้วมันเคยใช่ไหมล่ะ จะไปหาที่ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยอ่ะคือเรายังไม่เคยไปนั่งไม่เคยไปเดินไปยืนไปนอนที่นั่นแหละแล้วเป็นที่ที่เราไม่คุ้นเคยหนึ่งไม่คุ้นเคยมาก่อนที่มันเงียบ มันสงบ แต่เราไม่คุ้นเคยด้วยนะ มันตื่นเต้น มันท้าใจเราดีว่าเราจะ มั่นคงไหม เราจะมีจิตใจแน่วแน่ที่จะทำความดีของเราจริงหรือเปล่าหรือไปนั่งกังวลไอ้นั่นห่วงกลัวไอ้นี่จิ้งจกตุ๊กแกจะล่วงตกลงมาไหมมานั่งทีมันกระทักเราทีเงี้ย เธอจะคิดถึงมันมากกว่าคิดถึงภาวนาไหม เรื่องบนหลังคามันเดินกับแกกกับแกกกับแกกอย่างเงี้ยเธอจะนึกถึงไอ้เสียงที่มันเดินบนหลังคาไหมเร็วนึกถึงภาวนา ใหม่ๆมันคงนึกสองอย่าง เพราะถ้านึกอย่างเดียวมันคงวิ่งออกไปด้านใดด้านหนึ่ง ถ้านึกถึงหลังคาใช่ไหมเดินกับแกกใช่ไหมมีฝั่งออกประตูก่อนเลยภาวนาหายไป ต้องฝึก เรื่องของเรื่องมันต้องฝึก เราจะบอกเราเก่งแล้วไม่จริงนะเพราะมันยังไม่ได้ไปเจอของจริง มันต้องไปฝึกปัจจัยเรามันอยู่กับสิ่งที่ตั้งใจจะทำจริงไหม ยาก ง่ายๆแล้วเราชอบดูหนังดูละครแล้วก็ไปนั่งดูมันเลย แล้วก็ดูที่ว่าใจเราจะเป๋ไปกับมันไหม เราจะอยู่กับเราได้นานสักกี่นาทีก็ตั้งเวลาดูเอา ตาไม่ต้องหลับละไม่ต้องปิดหูปิดตากันละ นั่งมองมันธรรมดานี่แหละ เราก็จับภาพพระภาวนาแล้วไปอย่างเนี้ย ดูว่าเราจะอยู่กับพระอยู่องค์ภาวนาได้สักกี่นาที ทั้งเสียงมันก็ดังอย่างเงี้ยตาก็เห็นรูปหูก็ได้ยินเสียง มันเป็นวิธีฝึกที่คนเขาทำจริงๆจังๆเขาทำกันนะหลวงพ่อท่านยังเคยพูด ของท่านในวิทยุ2เครื่องนะเปิดคนละสถานีนะ แล้วท่านนั่งเข้าสมาธิอ่ะ เขาฝึกกันอย่างนั้น เปิดวิทยุคือวิทยุสถานีที่ชอบฟังด้วยนะ แล้วก็ทีแรกเครื่องเดียวตอนหลัง2เครื่อง อาจจะมีเครื่องเปิดเพลงไทยตีละนุ่งละนาดอยู่อีกเครื่องอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะวางเข้าไป ตัดหมด จิตเหลือจากการจับภาพนิมิตแล้วก็ภาวนา จับภาพพระภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธก็ทำไป แล้วเราก็ตั้งเวลาดูว่าเราสามารถทรงจิตที่มันเข้มแข็งอย่างนี้ได้นานสักกี่นาที อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกแบบอุกฤษเขาเรียกว่าท้าทายมันเลย ท้าทายมันถ้าเราไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบมีเสียงรบกวนเราก็ต้องหาที่สงบสงัดเพราะถ้าเสียงรบกวนแล้วจิตมันไม่ไหว แต่บางคนไม่มีเสียง ฟุ้งซ่าน เธอต้องสังเกตตัวของเธอเองนะ จะอยู่ในท่ามกลางมีเสียงในเยอะแยะจิตของเธอกับนิ่งสบายคือมันไม่สนใจเสียงพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย เธอจะทำแบบที่พูดง่ายคือเอาเสียงช่วยและทำสมาธิจะง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นคนรำคาญเสียงแล้วก็อย่าใช้นะ รำคาญรู้เห็นมาจากภาพเห็นภาพหูได้ยินเสียงรู้สึกมันไม่สงบอย่าไปยุ่งกับมันเลย หลีกหาที่สงบที่มันเงียบเงียบแล้วไปทำดีกว่า เพราะทางแบบนี้มันต้องเลือกตามจริตนิสัยเรา อย่างฉันชอบแบบหลวงพ่อ มีเสียงคมคำตึงตัง สบายเลยชอบมาก สมัยก่อนอยู่บ้านนะ ฝนตกฟ้าร้องคมคามคมคามแล้วบางที ที่วัดเขามีหนังน่ะ มีลิเกมีหนังมันดังเนี่ยมันไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่500 เมตรเท่านั้นเนี่ย จากนี่ก็เดินไปก็กรอกถนนยังแค่นี้ เสียงก็ดังใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเป็นเวลาที่ถูกใจมากเลย นั่งเข้าสมาธิ เดี๋ยวเดียวก็นิ่ง ถ้าเงียบไม่มีเสียงอะไรเลยเดี๋ยวเดียวก็ฟุ้ง เพราะจริตเราเป็นอย่างนั้นไง เราถ้านิ่งเงียบเงียบหลับตาแล้วเรายิ่งมีเรื่องคิดเยอะ แต่ถ้ามันมีเสียงแล้วเราหลับตาลงไปเรื่องคิดเราจะไม่มีมันจะเหลือเรื่องสงบ ใครเป็นบ้างไหมล่ะ ก็ต้องลองดูความเป็นนิสัยเราดูว่ามันเป็นดังนั้นไหมถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องฝึกอย่างนี้ แต่เรารู้สึกว่าเจอเสียงแล้วมันจิตใจมันไม่ไหวอ่ะ มันรับไม่ได้มันกระสับกระส่าย ต้อง อย่าให้มีเสียงมารบกวนอย่าให้มีภาพอะไรมาเห็นเลย หาที่มัน มิดชิดเราหน่อยนะ แต่น้องก็ปิดให้หมด คุมใหญ่ด้วยเห็นอะไรก็นั่งนิ่งๆเสียงใหญ่มาเจอเรานะแล้วก็ค่อยเจริญภาวนา จนกว่าจิตของเรามันจะเริ่มเข้มแข็งพอแล้วแล้วค่อยๆปรับ ทำได้ทั้งสองอย่างนิ่งก็สงบเสียงดังก็สงบมันถึงจะเก่ง คนที่เสียงดังสงบเวลาไปอยู่ที่นิ่งก็ต้องทำได้ด้วย มันจะทำได้อย่างเดียวไม่ดี ต้องทำได้สองอย่าง แต่ตอนแรกๆมันต้องเอาเฉพาะที่มันตรงกับจริตเราก่อน โอไหม นี่คำถาม
วันนี้ไม่มีคำถาม
วันนี้ไม่มีปัญหา มีแต่ตัณหาอย่างเดียว ใจไม่มี คนน้อยๆดีโอกาสดีถามสบาย ไม่มีคำถาม งั้นถามเธอก็แล้วกันมั้ย ทำไมถึงแก่ ทำอะไรถึงแก่ กินอะไรถึงแก่ นอนมากไปหรือเปล่าถึงแก่ ตอบได้ไหม เป็นฉันก็ตอบหนูไม่ได้แก่ ที่แก่ไม่ใช่หนู อ๋อ <laughs> แต่เราไม่ค่อยคิดถ้าเราคิดบ่อยๆเราจะตอบได้ เพราะไอ้สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราเป็นมันจะต้องไม่ใช่อันเดียวกัน ใช่ไหมก็เรามันเป็นจิตเราก็ต้องรู้ว่าเราแค่จิตเราไม่ได้แก่เราไม่ตายเราไม่ได้เป็นอะไรเขาว่าเราแก่กูแก่ตรงไหน ตรงไหนกูดูที่ไหนกู ตรงนี้แหละกู ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมอ่ะนี่เรียกว่าอะไรหนังอ้าวกูตรงไหนอ่ะ <laughs> คือถ้าเราไม่คิดบ่อยๆแล้วเราตอบไม่ทันหรอก เพราะเป็นของที่ใจเราไม่ได้เข้าใจว่าสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้จริง นะคนก็ถามอะไรคุยอะไรเราก็จะว่าไปตามปกติ เหมือนอย่างนั้นนะหมอถามเรื่อง ผิดศีลหรือว่าผิดธรรมไม่ผิดศีลหรือผิดธรรมหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าเขาคิดกันพิจารณาไปทำเขาก็ต้องว่าธรรมมันคือสิ่งที่เขาเข้าใจกันว่า เป็นความประพฤติโดยธรรมบ้างความปฏิบัติอย่างโดยธรรม ใช่ไหมล่ะโดยชอบธรรมในสิ่งนั้นเป็นสมเหตุสมควรสมผลแล้วว่า คนดีก็ควรพึงปฏิบัติเป็นอย่างไร โดยธรรมก็ว่าอย่างนั้น แต่ถ้าเราเป็นคนคิดของเราแบบนี้เราไปตอบอย่างนั้นก็เราไม่คุ้นเรื่องคิดอย่างนั้นเราคุ้นคิดแบบนี้แล้วก็ตอบของเราแบบนี้ไป ถ้าทำจริงๆมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเป็นธรรม ธรรมทั้งหมดก็เป็นอนัตตาจะเอาอะไร แต่ตอบแบบกวนเท้าเขานะ แต่ถ้าตอบแบบผู้ดีผู้ดีเนี่ยก็จะบอก ผิดธรรมที่เป็นอกุศล หรือผิดธรรมที่เป็นกุศล ใช่ไหมล่ะ คือธรรมของคนที่เขาบอกว่านี่ดีน่าเธอทำผิด ก็คนเขาฉลาดเขาจึงไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนก็ต้องมีพรหมวิหารสี่มีเมตตาใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เป็นธรรมประจำใจว่าคุณมีคุณธรรมประจำใจว่าคุณมีเมตตามีจิตกรุณานะมีจิตใจมุทิตาคือยินดีแล้วก็มีจิตใจไม่วุ่นวายกระสับกระส่ายเมื่อยามที่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ยอมรับมันบ้าง คือวางอุเบกขาอย่างนี้เรียกธรรมที่เป็นกุศลถูกไหมล่ะ เป็นคนฉลาดคิด นั้นคนที่ฉลาดคิดจะไม่ค่อยเดือดร้อน มันอาจจะไม่ผิดธรรมแต่มันผิดศีล หมายว่าความเมตตาของคุณมันมีก็จริงแต่คุณเนี่ยคิดทำในสิ่งที่ผิด อย่างเช่นคุณเมตตาแม่ของคุณเกินไปแม่คุณป่วยหนักมากสงสารแม่แม่กินอะไรไม่ได้แม่ปลารภอยากกินปลาเป็นๆ แม่ไอ้หนูเอ้ยข้าตอนนี้ใครอยากกินไอ้ช่อนเหลือเกินว่าเองไปเอาไอ้ช่อนในสระในบ่อนั้นมาตักไม่ค่าหน่อยซิว่าเอาไปต้มเลยนะเอาแบบเป็นๆนะเองอย่าทุบมันนะ อย่างเงี้ยเอาเธอมีความรักความเมตตาเนี่ยเป็นธรรมไหมล่ะ เธอมีธรรมที่เป็นธรรมส่วนที่เป็นกุศลว่าหมายความว่าเธอในจิตที่เธอมีความรักความเมตตาเธอมี แต่เธอผิดศีล เธอไปฆ่าปลาตัวนั้นแล้วก็ให้แม่เธอกิน ผิดศีลแต่ไม่ผิดธรรม แต่มันกลายเป็นอกุศลธรรมไป มันไม่ได้เป็นกุศลธรรม คือทำในสิ่งนี้มันไม่ฉลาด เพราะคิดว่าความเมตตาแบบนี้มันจะเป็นสิ่งที่ เราทำถูกแล้วแต่จริงๆแล้วมันผิดมันบาป มาสองคนแล้ว ที่ระลึกนะ เลยนะจ๊ะมาทุกอย่างนะโยมนะ เราก็สอบนักธรรมก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็จะมีข้อถาม คนไปสอบเขาก็ต้องมา สอบแก้ อธิบาย สิ่งที่ครูเขาถาม ฉันจะบอกตอบอย่างฉันก็สอบตกแน่ <laughs> นะ สอบตกแน่ๆเลย ก็ตอบตามเขา อย่างไม่ผิดศีลแต่ผิดธรรม อย่างเช่นว่าเธอไม่ได้ขโมยของใครเข้ามาเอาของเธอแต่เอาปืนของเธอไปให้คนอื่นเขายิงชาวบ้าน เธอไม่ลักทรัพย์นะ เธอก็ให้เขาไป แต่เธอไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรแต่เธอเขาขอเขาอยากว่าเอ้ยกูขอปืนมาได้ไหมวะ เดี๋ยวกูมาคืนวะ อย่างนี้เป็นต้น ไม่ผิดศีลนะไม่ได้ขโมยของใครเอาของตัวเราเอง ได้ผิดธรรม เพราะเราให้อาวุธคนอื่นเขาต้องเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแน่ ใครจะเอาปืนไว้สำหรับ ตักข้าวกิน หรือเอาไว้ขัดเกาตูดเล่น มีไหมล่ะ มันก็ต้องเอาปืนไปไม่ไปทำร้ายใครคนใดคนหนึ่งไม่คนก็สัตว์ใช่ไหมล่ะ ทีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการพิจารณาวิตกวิจารณ์เนี่ยเขาก็ต้องแยกแยะเหมือนเด็กเวลาเขาจะวิจารณ์เรื่องข้อสอบครูเขาจะถามใช่ไหมในเชิงนี้มันหมายความว่าอะไรหมายถึงอย่างไรเขาจะมีกขคงว่าไปนะเข้าข่ายยังไง เหมือนกันเวลาเขาเรียนนักธรรมก็แบบนั้นนะ ธรรมตรี